สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ อิ๊กคิว นักเคสเกมนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาอยู่กับเกม ยิงปืน Minecraft นะครับ
เพนเซลกัน
ก็
เขาเรียกเพนเซลกัน
เพนเซลกันนะครับ ผมพูดผิดนะครับ ก็ ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ นี่ครับผมได้ไดโนเสาร์มาด้วย นี่ครับสมมติ
ก็เล่นมานานพอสมควรแล้ว
เล่นมานานพอสมควรแล้วนะไอ้ถึง แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ดาบดอกไม้น่าใช้ดักไฟนะ นี่ครับผมจะใช้ดักไฟนะครับ อุ้ยหิมะ นะครับ นี่ปืนบอมเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่
เสร็จแล้วเราขอตัดคลิปก่อนนะครับแล้วไปเจอรายการแข่งนะครับ
เสร็จแล้วเราขอตัดคลิปเพื่อไปเจอกันแข่งนะครับเมื่อกี้เพื่อนผมบอกก็เข้ามากันแล้วนะครับ โอ้ นี่ดาบไฟ ลูกซองดีกว่าวะ เฮ้ยตรงนี้ ปึ้ง นะครับ จะตายแล้ว เราจะไปทางไหนดีเอ้ยเดี๋ยวลงก่อน ทางนี้ ไปทางนี้นะครับแล้วก็เจอที่เด้งนะอ้ายแล้วก็เด้งไปนะครับไปแล้วก็ไปที่ไหนอ้าวเฮ้ยอ้าว
Fuck you, fuck you.
โอเคครับ ไปกันต่อนะครับ โอ้โหออฟแมน ปึ๊บ พ่อ ใคร หมา หมา หมาอุ้ย แป๊บนึง จะเล่นตานี้เป็นตาสุดท้ายนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ
อีกแล้ว
จะเล่นอีกตาหนึ่งเว้ย
ตอนนี้ก็พอแล้ว
บอได้อีดอก อีดอกเอ้ย ไปอีดอกทอง
ได้ดีดำ
ดาดีดาดีดำ กูจะฆ่ามึง ให้กูไปก่อนเฮ้ย Smoke weed every day. มาเจอปืนบอมกูหน่อยเอา มา เวลาลองปืนบอมซะแล้ว เจอ RPG หน่อยเป็นไง RPG ดิไม่ใช่ RPC ตีหนึ่ง บ๊ายบาย Smoke weed every day. Smoke weed every day. Smoke weed every
ดาดี ดาดีดำ
day. ดีดาดีดำมันจะดำไปไหนวะ โทษทีครับ จะยิงปืนใส่หาทำปะเตีย มาปืนบอมอัดอากาศบอมอัดอากาศ
เขามีแต่ดาอากาศ
เอา มาได้เวลาใช้อีก
และรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
อัสเนอัสนะ
ดำอันนี้ไม่เกี่ยวครับ
รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของจริงๆนะครับ ไปเลย
ได้
ดาดาดาดีดำมึงจะดำดำดำมึงจะดำไปไหน Smoke weed every day. โอ้ ดาดีดาดีดำ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ EQ Channel ด้วยนะคะเอ้ยไม่ใช่ EQ นักแคสเกมด้วยนะ
You know I'm mobbing with the D.R.E.